สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel
สวัสดีค่ะ Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องทุกคน ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องงามยามดีเพราะว่า
ใช่ ยังไงว่าไป เลิกงามยามดีค่ะทุกคน
หลายๆคนเนี่ยได้ร้องขอ
อือหือ
บอกว่าพี่คะทำคลิปนี้ให้หน่อยอยากให้พี่ดูเพราะว่ามันแตกแตนม
เออ
แตกต่างม
าก
อ่ะฮะ
าก คือน้องซันตาเนี่ยได้ไปเข้าร่วมรายการเนาะ Masked Dancing King
จริง
ถูกต้อง
Masked Dancing King
ซึ่งเขาเขาเข้าแข่งจนเขาได้แชมป์จนจบไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เราก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำ เนื่องจากคิวก็ค่อนข้างจำกัดเนาะอย่างที่บอกไป
ใช
แล้วก็เรายังไม่อยากจะทิ้ง
่
insider ทุกคน รอบนี้ก็
ถูกต้อง
มาเอาใจแฟนๆซานตากันบ้างนะ
มาแล้ว
ใช
คะ
ครับ
่
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าน้องแนะนำมาว่ามันจะมีโชว์แบบอันเนี้ยเป็นอันแรกที่เราจะทำเนี่ยเรียกว่าโชว์
อือหือ
stage ก่อน
อ่า
อืม
คือรวม stage น้องตั้งแต่ stage ที่หนึ่งจนถึง
ครับ
stage สุดท้าย ยกเว้น stage ในรอบ final
อ่า
อืม
ที่มันจะไปรวมกันอยู่ในอีกคลิปหนึ่งในวัน
น่า
โอเค
final เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น stage แรกถึง stage ก่อน final นั่นเองนะคะ
โอเคได้เลย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต้องขอ
ค่ะ ใช
ครับ
ขอบคุณน้องที่แนะนำมาด้วยแล้วก็ขอบคุณทางช่องด้วยนะคะ
่
ที่รวบรวมให้เราเนาะ
ถูกต้องแต่
ครับ
ทีนี้แฟนๆ
ว่า
อ่ะพี่จะว่าไป
แต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามรับชมเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ทุกช่องทางของ WatchWhyChannel ได้เลยนะครับผมแล้วก็กลับมาฟัง recap กันใน YouTube เหมือนเดิมนะจ๊ะขอบคุณครัับ
ครับขอบคุณคร บ
ถือว่าช่วยเหลือเรานะคะ กับสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องปกป้องตัวเองให้มากที่สุดนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ตามไปดูใน Facebook นะ ปักพินไปให้แล้วจ้าไป
จ้ะ ไปดูเลยจ้ะโอ้ยพี่วันนี้
เขามาเดิมมากเราเดิมเลยเนาะ
กินแล้วเป็นไงคะ จบเลยค่ะ
จบเลย
ก็จบไปเลยสิคะ
จบเลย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 
ก็จบไปแล้วทุกคนครับ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
โอ้ยค่ะ
ก็คือเป็นไงคะ ชอบมากเราว่าแบบ
เพื่อนอวยไปก่อนนะเดี๋ยว
ว้าว
เออได้
เดี๋ยว
ว้าว
แล้วบท
เมื่อเมื่อกี้งานเข้านะคะทุก
ซ่า
ใช่คุณเตยมาแทนไหมคะ
คนขออนุญาต
ว้าวซ่า
คุณเตยมานั่งด้วยกันไหมคะ เพราะว่าคุณพี่พี่เตยเพิ่งมาเหมือนกันค่ะเมื่อกี้ก็คือ
ว้าวซ่า ถูกต้องค่ะว้าวซ่าค่ะ
ขอโทษนะความวุ่นวายด้วยค่ะ
แล้วก็แล้วก็ให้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 โบแทนพี่อ้อมไป
ใช่โบนั่งไปก่อนนะ
นั่งโบนั่งแทนพี่อ้อมไปนะ
โบไม่ค่อยมีกระดูกสันหลังค่ะ
อืม
นิดนึงนะคะ
นะคะ โอ้ยทุกคนเราเราเรารู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ดีมากๆรายการหนึ่งเลยอะ
อืม
ใช่ชอบมากเลยอ่ะ คือเราเราเห็นเคยดูของหวังยี่บอแล้ว
อืม
อืม
ก็คือเคยดูเคยดูแบบรายการพวก street dance อะไรเงี้ย
อีกรายการ หนึ่งเนาะ
อืม
คือเคยดูแต่ไม่เคยดูรายการนี้แต่
อืม
เราอ่ะดูของจีนมาหลายหลายอันอ่ะ คือเราชอบเพราะว่าคือเขาทำเวที stage เต้นดีมาก
ใช
อืม
คือ่ โคตรสนุกแล้วแบบเราว่าแบบ ถือว่าดีนะสำหรับให้แบบมาโชว์ความสามารถต่างๆอะไรเงี้ยในแบบในคนในประเทศตัวเองได้มาโชว์
อืม
อืม
ใช่
ด้วยแล้วคนนอกประเทศได้มาแบบมา
อืม
collab มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วซานตาทำออกมาได้โคตรดีอ่ะแบบ
ไม่เหมือนกับสักโชว์เลยเนาะ
จริง
ใช่ไม่เหมือนแล้วเราว่าซานตาทำออกมาด้วยแบบ มียังมีความเป็นกลิ่นซานตาแต่ใหม่กว่าใหม่ที่แบบในช่วงไม่ได้เห็นอะ
ใช
เออเออ่ใช่ใช่ใช่
ใครในช่วงอาจจะโชว์เป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็น street dance จะมีความเป็นแบบ
เออ
street street dance แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบ boy boy boy
บอยแบนด์บอยบอยแบ
บอยแบนด์
band อะไร
นด์
มีความอะไรแบบเนี้ยเนาะมี
อย่างเงี้ยใช่ และอันเนี้ย
free dance free dance สิ
พอเราพอเราได้ดูทั้งหมดเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าซันตะเป็นคนที่มีความสามารถในการเต้นที่มันหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบมากเอาถ้าเกิดว่าดูอ่ะก็คือฮิปฮอป
อืม ใช่
ได
ได้ street dance ได้ contemporary free dance แล้วเราเซอร์ไพรส์ก็คือว่าใน
้ free dance contem
stage แรกมันจะมีความเป็นเต้นแนวลาติน
อืม
ใช่ใช่
หน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่ลาติน
ลาตินใช่ใช่ มีความลาตินมีความแบบ
ๆวาวซ่า
มีความเต้นซุมบ้ามีความอะไรอย่างงี้ไหม
สาวแบบแบบเป็นแบบซาลซ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออซอซ่าใช้เท้า
เออ
เออใช้เท้าเยอะๆถูกต้องทุกคนดี
เยอะ
ชอบชอบชอบมากเลยแล้วเราว้าวตรงที่ว่าแบบเขาอะใช้รองเท้าบูทเต้นเว้ยเราดูรองเท้าเขาหลายรอบมากแบบรองเท้าบูทนะเว้ย
มาก
ๆมันเต้นยากมากเลยนะ
คือ เราว่ามันยากมันเจ็บอะรองเท้าบูทอะมันจะกัดมันจะ
เพราะว่ามัน หัว หัวมันจะแคบอะ
ใช่มันจะแข็ง
ใช
ตรงตรงปลาย่เท้าว่ามันจะบีบบีบ
มันแข็งแข็งใช่ไหม
แล้วแล้วด้วยความมันเป็นข้อแบบหุ้มข้ออะมันจะ
ใช่ หุ้มข้อ
อืม
เจ็บมันจะเจ็บเราเป็นคนเจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงตาตุ่มบ่อยอะถ้าสมมติเดินไปบ่อยอะนะแต่แบบซานตาใช้เต้นก็คือหนักอยู่โหดอยู่นะ
เออ
ใช
วาลซ่าอยู่
จริ่งเพราะปกติเขาก็ใช้รองเท้าผ้าใบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเต้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้เลิศแล้วเราก็ทำโชว์มาดีมากคือว้าวมันแบบ
เออ
พูดยังไงดีโชว์คอนเซปต์มันดีอะคอนเซปต์มันเก๋อะ
ใช่
คอนเซปต์ดีและอีกอย่างและอีกอย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกรู้สึกทึ่งก็คือว่าโดยปกติอ่ะการเต้นมันคือการแสดงถูกไหมแล้วเวลา
อ่าใช่
อืม
เวลาเวลาเราดูเต้นอ่ะเราก็จะเห็นสีหน้าห
สีหน้า
น่าทาง
น้าตาของแดนเซอร์ของคนเต้นแต่อันเนี้ย
ใช่ใช่
คือเขาปิดหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารทั้งหมดอ่ะมันต้องผ่าน
อยู่ที่ร่างกายทั้งหมด
ร่างกายทั้งหมด
อืม
คือเราเราจะมองไม่เห็น inner คนเต้นเลย
เลยนะ
ใช่
แต่ว่าเขาอ่ะสื่อสารได้ได้แบบชัด
เนาะผ่านร่างกายเขาแบบ
สื่อสารได้ชัดมาก เพราะปกติเวลาที่เราดูแบบดูดูดู stage การเต้นอะไรเงี้
อ่าฮะ
ใช่
ยเราก็จะมองว่าหุย
อุ้ย
inner ดีมากเลยดูจาก
หน้าตาดุด
ไม่หรอก
หน้าตา
ถ้าเราไป
ัน
อะไรเงี้ย
เรียนเต้นเราจะทนถูกสอนให้เรียน inner ก่อนแบบให้เราให้รู้สึกก่อน
เอ่ออะไรอย่างนั้นอะให้รู้สึกการการ
ก่อนว่าแบบ
คือทุกท่ามันการทำท่านี้ต้องมีความหมายต้อง
ใช
ใช
รู้สึก่ยังไง
รู้สึกอ่ย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ย
ใช่แต่อันเนี้ยคือเขาปิดหน้าและเขาสื่อสารออกมาผ่านร่างกาย
ได้อย่างดีเนาะ
ผ่านท่าเต้นอย่างเดียว
ดี
ซึ่งวาวซ่ามากและอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะการใส่หน้ากากหายใจลำบากแค่ไหน
มากมึง
ใช่มันต้อง
ทุก
มึง
มีอะไร
คน
กูแค่ใส่แมสเดินขึ้นบันไดกูยังหอบเลย
จริงแค่เราใส่แมสเดินขึ้นบันไดอะทุกคนเราก็เหนื่อยแล้ว
เราว่ามันน่าจะมีน้ำน้ำหนักด้วยเนาะแบบเพราะว่าแบบดูมันไม่ได้
เออ
เออ
เบาเหมือนกันนะ
เออไม่ได้ป่ะแล้วแล้วอย่างซานตะยัง
เหมือนใส่ชุดเกราะ
ซานตะยัง
เออ
ซานตะคือมีแค่ตาแค่นั้นเลยอ่ะเห็นแค่นี้อ่ะ
ใช่
ใช่
ส่วนแล้วน้องบางคนที่คือเหมือนเขาเป็น dance battle ใช่ไหมเออ
เออ
ใช
รอด
่
<laughs> เสียงเข้าไปเลยสิคะเออ dance battle อย่างเงี้ยก็คือ
แดนแบทเทิล
เหมือนเหมือนไม่มีตาเลยป่ะเพราะตาเป็นไฟอ่ะ
ไม่เห็นนิดเดียวมาก
น้อย
เห็นนิด
แบบ
ตาเป็นไฟแล้วแบบ
เดียว
นิดเดียว
เออเราชอบอะรายการเดี๋ยวไปดูเต็มๆดีกว่าเผื่อแบบถ้าว่างเดี๋ยวจะไปไปดูดีกว่า
มันน่าจะบดบังทัศนียภาพในการมองเขาด้วยอ่ะ
แล้วคือ แล้วคือถ้าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มั่นใจอ่ะ
อืม
มันจะพะวงเรื่องหน้ากาก
ใช
ใช่กลัว
แต่
่
หลุด
ว่าแต่ว่าน้องเขาอะมั่นใจมากคือเขาเต็มที่เหมือนกับ
เขา
เหมือน
มัน
ใช่
ไม่ได้ใส
มันไม่ได้ใส่
ใช่ใช่
่
แล้วเราว่า costume เขาดีด้วยเสื้อผ้า
ใช
จริง
่
ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแบบหน้ากากคือตั้งใจทำมาก
หน้ากากคือหน้าหน้ากากคือแพง
แพงคือตั้งใจทำมากคือ
หน้ากากคือดูแพงมาก
คือสวยว่ะหน้ากากคือเลิศแบบมัน detail นะเว้ยมานั่ง stop ดูอะว่า detail มันดีหมดเลยแล้วรายการดูลงทุนดูแบบมีความแบบ
เออ
stage ดีด้วยเนาะแบบใหญ่โต
เออ stage ดีนะโอเคนะ
ชอบทีม choreograph ด้วยทุกทุกทุก stage เลย
แดนเซอร์เขาด้วยแดนเซอร์เขาลดอะแดนเซอร์ของซานตะเขา
ส่งหมดเออ costume เอยใด
ที่แบบทีมทีม support ทีม
ใช่แล้วแล้ว
ๆอืม
dance support
คนที่เต้นคู่กับซานตะคือ
ใช
น้องผู้หญิง
เลิศ ส่งมากส่งน้องมาก
่ แล้วก็มันต้องฝึกด้วยคู่กันด้วยเนาะแบบเพราะว่าแบบนึกออกไหม
คือ คืออย่าง contem อะมันแบบมันความแบบไว้ใจเชื่อใจ
ใช
เออ
อะความที่แบบว่า
่ ต้องยกต้อง
สองคนเต้นเป็นคนเดียว
จับ
มันต้องสื่อใช่ไหมมันต้อง
อืม
มันต้อง
เป็นคน
ใช่ต้องยกต้องจับ
สื่อ
เดียว
ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แค่แบบ
รอด happy ว่ะแบบได้ดีแบบดีมากอยากดูคลิปอันนู้นเลยเนาะแบบเดี๋ยวรอดูแบบ
ใช่
week หน้าว่าจะเป็นแบบ
ใช่
จะปังแค่ไหน
ใช
แต่นี้แต่นี้แต่นี้ก็คือแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยอันเนี้ยนะให้นะให้
่ เออให้เธอเธอชอบสไตล์ไหน
โชว์ contem ประตู
อ๋อเธอชอบคนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ฉันชอบ contem ประตูฉันชอบ stage contem ประตูมากฉันรู้สึกว่า
เออ
เขา
อ่า
เออ
เขาเล่าเรื่องดี
อ่า
อ่า get
คือคือคือ contemporary มันจะเป็นการเต้นที่มันจะมีเรื่องราว
เราเออเออ
อ่าใช่มีเรื่อง
มันจะมัน
ใช่
ราวอยู่แล้ว
มันมันจะเล่าเรื่องทีเนี้ยคือถามว่าเราอะดูปุ๊บอะเราเข้าใจเลยว่าเขาจะสื่อถึงอะไรในการเต้นอันนั้นอะนึกออกไหม
เออ แบบคิดถึงแฟนอยาก
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยู่คนละห้องอยู่คนละที่
เอ
จริง
เออแต่เราอ่ะเราชอบไอ้นี่เราชอบ
อ เธอชอบ stage ไหน
ชอบ stage ญี่ปุ่น
อ่า
อันไหน
ที่มันเป็นสีแดงชุดแดงน่าจะเป็นญี่ปุ่นไหม
อ่าชุดก็น้องน้องนาแล้วก็ผู้หญิงน้องน้องมีใส่ชุดสีขาวน้ำ
น้องเธอใช่
ใช่
น้ำอ่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเพราะ
า
โอ้
ว่าเปิดตัวคือว้าวกระเทยคือชอบความกระเทย
แบบ tradition
อ๋อมีมีเอ
glitter ความ glitter โอ้ยอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
อเป็นกีตาร์ทอง
เสียวมากถ้าเกิดว่าเหยียบ glitter จะลื่นหรือเปล่า
ใช่คือกูลุ้นมากกูดูพื้นบ่อยมากแบบเฮ้ยจะโดนจะลื่นไหม
ใช่ใช่
ใช่นึกออกไหมเพราะถ้าเกิด
วะ
เออเออ
ว่าเท้าเปล่าอ่ะเท้าเปล่าเหยียบ
เพราะเราอะเคยเราเคยแล้วไงมันลื่น
glitter แล้วมันลื่นเธอ
มันลื่นมันลื่น
คือมันลื่นจริงเพราะเราเคยเอ่อโรงเรียนเราเคยซ้อมแล้วแบบไป glitter คืออืมเต็มเท้าเลยค่ะ
แต่พื้นดูลื่นมากเลยเนาะพื้นบนแบบ
มันลื่นแล้วแล้วพื้นอะลื่นอยู่แล้วด้วย
ใช่แบบพื้นแบบแบบมันว้าว
พื้นเป็นกอส มันว้าว
มันว้
<laughs> มัน
อ่ะมัน
าว
ว้าว
ว้าวอ่ะ
เออ
แล้วเราว่าแบบเลิศจะว่าชุดนั้นมันเลิศเพราะว่าด้วยความว่ามันยากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแบบทุกอย่างมันยากกับเขาอ่ะ
จริง อ่า
อืม
แล้วเขาเต้นออกมาแล้วเก๋แล้วมันมีท่าแบบมันมีซีนหยุดพักเนี่ยที่มันจะจบแล้วเออตบไปแล้ว
อ้าวยังไม่จบ
เออเออใช่ใช่
อ่ะเอาไม่จบคือมัน
เซอร์ไพรส์
มันเซอร์ไพรส์มันเซอร์ไพรส์แล้วชอบแบบรู้สึกแบบโอเก๋ว่าเอาแบบโชว์เลิศอ่ะมัน
จริง
เออ
แบบ
อืม
มันไม่ได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่มันก็มีความแบบ
ครับ
เออมีความแบบ
เออเออ
มีความร่วมสมั
ผสมผสานมีความ
อ่า
ย
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ชอบ stage ไหนคะ
ฉันชอบ stage ที่เขาเต้นที่มี main dance ของน้องผู้หญิงสองคนที่
อ๋อแบบที่แบบเป็นสามเป็นสามคน
อ๋อ มึงชอบผู้หญิงคนนั้นแน่ที่มึงบอกอ่ะ
เออใช่
น้องผู้หญิงนะตุ๊กตาน่ารักมาก
หน้าเหมือนเกย์มาก
เก๋มาก
ทุกคน
คือมาดูเป็นเกย์หมดเลยนะนาน่า
เหมือนดูหนังไซไฟมึง
ใช่ใช่ใช่
มัน feel เหมือนให้ feel ดูหนังไซไฟแล้วรู้สึกว่า
โอ้ น้องเหมือนเอ ไอ เลยอ่ะ
ล้ำมาก
จริง แล้วน้องผู้หญิงทุกคนแล้วก็คือผู้เข้าแข่งขันอะไรกันเนี้ยคือเราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครบ้างแต่ว่าทุกคนเต้นปังเต้นตาชมาก
ใช่ใช่ตอน ตอนที่ battle ที่ที่
เออลาด
battle one on one ด้วยเนาะน้องก็รู้เขา battle กับใครอ่ะหรืออีกทีมหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ที่น้องใส่ชุดสีน้องผู้ชายใส่ชุดสี
เออ
ใช่ใช่
เหลือง
อันนั้นก็แบบโอ้ย
เลิศ รอรอดูค่ะว่าคลิปหน้า
จริง
ใช
จะแบบจะแตกต่างแค่ไหนรอกิน่แล้วเนี่ยกูตื่นเต้นมาก
ใช่เพราะอย่างที่พี่อ้อมบอกไปว่าจริง ๆ แล้วอันเนี้ยเป็นเป็นแค่ stage แรกจนถึงเกาะรอบก่อนรอง
อืม
ใช่
รรอบก่อนชิงชนะเลิศเอออะไรอย่างเงี้ยทุกคน
prelim เออ
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ารอบ final เนี่ยจะเป็นยังไง
เออ มันจะปังขนาดไหน
จะตาชขนาดไหนนะ
ใช
ถูกต้อง
ฮะ แต่วั
่
นะ
นนี้ก็ขอขอลาไปก่อน
วันนี้เอาแบบว่ากรุบกริบเป็นแบบน้ำ
จิ้มจิ้ม
ใช่
จิ้มน้ำ
น้ำจิ้มไป
ต้อง
จิ้ม
ก่อน
ให้พี่อ้อมมันมาแล้วค่ะมันคุยโทรศัพท์ไป
ใช่พี่อ้อมงานเข้านะคะทุกคน
เออ เออเพื่อมันเข้านะคะ
ก็เป็นอย่างนั้นครับช่องเราก็จะเป็นธรรมชาติ react แบบธรรมชาติ
ใช
ใช่
เหลือแค่ไป
่
react ในป่าก็จะธรรมชาติมากกว่านี้แล้วค่ะ
ในนานะคะ
จริงค่ะ หรือว่าสคริปต์หนึ่งเราแบบ react ในนา react ในทนา
มึงไปคนเดียวค่ะ
น้องบอกว่าได้นะจริงๆน้องชอบ
น้องชอบมาก
เออชอบแต่มึงไปคนเดียวค่ะ
ไปคนเดียวค่ะ
อย่าหาทำทุกวันเนี้ยกว่าจะมา react เนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
กว่าจะนัดกันมา
นัดเที่ยงมากี่โมง
มาเที่ยง
มาเที่ยง
นัดเที่ยงมากูมาบ่ายโมงโอเค
เอาแกล้งตัวเองด้วย
ใช่ไปจ้า
ไปสอง ชอบมาก แกล้งตัวเองมันจะไม่ค่อยเจ็บ
ใช
ใช่
เพราะ
่
ให้มันจบจบเลย
ว่าอะไรคะเพราะว่าการลบไม่ช่วยให้ลืมถูกต้องค่ะ
ลืม
น่ากลัวมากเราไปคิดไว้ดีกว่าค่ะ
นั่นแหละครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่แปะคลิปมาให้ด้วยนะครับ
ไปดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรามาเดิมอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
มาใส่ Channel
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สาม คน พี่อ้อมใจที่ไปคุยงานและพี่เตยที่เพิ่งมานะคะ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย